สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโป๊ะอีกอุงเอิงขอโทษทิพย์แต่ออกสื่อว่าคุยแล้วซุงเดือดลั่นเห็นแก่ตัวเก๋ไก๋ไม่ฟ้องก็บุญแล้วจากกรณีอุงเอิงยูทูบเบอร์สาวเด็กในสังกัดและเป็นหวานใจยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังสไปร์ SPD หลังทัวร์ลงระอุถาโถมทั้งทำคอนเทนต์ไปพาแฟนเก่าของยูที่เป็นเพื่อนของสไปร์เข้ามาในสตูดิโอจนทำให้เพื่อนๆในแก๊ง SPD ต่างทยอย unfollow อีกทั้งยังทำคอนเทนต์แนะนำเพื่อนเก่าสมัยมัธยมแล้วไปแคปภาพจากคลิปวิดีโอของเก๋ไก๋สไลเดอร์ซึ่งเป็นแฟนเก่าของสไปร์มาแปะในคลิปของตนเองแถมยังได้ตัดหน้าเก๋ไก๋เจ้าของคลิปออกทำให้ถูกมองว่าไม่สมควรทั้งละเมิดลิขสิทธิ์และเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของคลิปอุงเอิงได้ออกมาโพสต์ขอโทษในสตอรี่ IG ส่วนตัวยอมรับผิดไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นจึงส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ได้ขอโทษเพื่อนๆและผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวทันทีนั้นล่าสุดซุง ศตาวินเพื่อนสนิทของสไปร์ยูและเก๋ไก๋ไลฟ์เดือดล่าสุดตอนหนึ่งฟาดอุงเอิงว่าคนที่ควรขอโทษคือเพื่อนผมทั้งสองคนผมก็เลยโทรไปถามเพื่อนเพื่อนบอกไม่ได้คุยอะไรเลยคือจะหลังไมค์หรือจะแบบจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วไปลงสื่อบอกว่าคุยกันแล้วดูดคลิปไปแล้วก็ไปตัดหน้าเจ้าของช่องออกแล้วก็ไปทำคอนเทนต์กระทบคนอื่นแล้วก็สร้างดราม่าขึ้นมาทำให้ยอดวิวมันเยอะก็เปิดโฆษณารายได้เข้ากระเป๋าตัวเองคือมันเห็นแก่ตัวคือจริงๆคนที่ควรขอโทษคือขอโทษให้ถูกประเด็นขอโทษให้ถูกคนผมไม่ได้อยากยุ่งอะไรแต่ว่าที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องคือผมหงุดหงิดมึงจะไปโกหกคนอื่นทำไมมึงควรขอโทษเก๋ขอโทษอยู่ไงแล้วไปลงอะไรก็ไม่รู้แล้วยังไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยกันคือถ้ายังจะทำแบบนี้อยู่ผมจะออกมาพูดเรื่อยๆเคยทำอะไรกับเพื่อนผมไว้บ้างผมไม่อยากจะพูดถึงมันนะเอาให้จบเป็นเรื่องๆเอาเรื่องนี้ให้จบจะได้จบแต่ถ้าไม่ออกมาพูดอะไรไม่ต้องขอโทษหน้าสื่อก็ได้มึงคุยกันหลังบ้านก็ได้แต่ก็ขอให้คุยกันจริงๆแค่นั้นจบแล้วแต่ประเด็นคือไม่ได้คุยกันเลยแล้วบอกคนอื่นว่าคุยผมไม่โอเคมันมีคนเสียหายยังมีอีกหลายเรื่องน้องในทีมการ์ดร้องไห้เลยนะสุดท้ายให้ไปทักมาขอโทษแทนคือมันหนักมากไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยแค่ออกมาพูดให้จบผมคุยกับคนที่เสียหายแล้วเขาไม่โอเคเลยไม่ใช่กับเพื่อนด้วยจะกับใครก็ตามมันไม่ถูกต้องฝากแค่มึงคุยจริงๆกับคนที่เขาเสียหายเขาไม่ฟ้องมึงก็บุญหัวแล้วจริงๆฟ้องได้เอาคลิปคนอื่นมาตัดหน้าและเอาไปเปิดโฆษณามันมีโทรมาก็ไม่อยากรับเอาเบอร์แปลกมาเอาเบอร์แปลกมาให้เขารับแล้วจะให้พูดว่าคุยแล้วอีกนะผมไม่อยากยุ่งเรื่องนี้เลยเพื่อนผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้มันยังไม่โอเคแล้วกันพร้อมขอโทษเพื่อนที่นั่งไลฟ์ด้วยกันว่าขอโทษมันไม่ไหวจริงๆผมก็ไม่ได้มีอะไรกับไปเพื่อนผมก็แปลกไปผมก็ไม่ชอบพูดตรงๆมันเหมือนโดนเล่นของหรืออะไรกูก็สงสารมันขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ